ไม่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 ถ้าฉันไม่ได้ทรัฟเฟิลคนอื่นก็อย่าหวังนี่แน่
เฮ้ย
ประกาศนี้จะทำร้ายตัวเองในสิบ
ลาก่อน Food Trucker ไปแล้วนะ
เอาละพวกนายจมูกของฉันเป็นสิ่งเดียวที่จะพาเราออกไปจากที่นี่เอาละจัดมันเลย
เราทำไม่ได้หรอกแอนดี้
ใช่หัวเธออาจจะระเบิดนะ
แต่ถ้าไม่ทำพวกเราจะโดนระเบิดแทนนะ
ก็จริงนะ
เออเออเออดมอีกดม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 เธอกำลังจะระเบิดแล้ว ว้าว ว้าวซอนนี่ทัฟเฟอร์ฟองดูนี่วิเศษไปเลยนะ
นี่ของเธอแอนดี้รางวัลสำหรับ